โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ สองสามเจ็ด หมู่ที่หนึ่ง บ้านทุ่งเทิง ตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ทั้งหมด ห้าสิบ ไร่ บริหารงานโดย นายพรพิชิตทองหมื่น ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา นางอรสาวิเศษรอด รองผู้อำนวยการโรงเรียน และนายนิรันดร์บุตรสง่า รองผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มบริหารทั่วไป หัวหน้ากลุ่มงาน นายวันชัยนาคพันธ์ กลุ่มบริหารงบประมาณ หัวหน้ากลุ่มงาน นางวณิพรศิลปศาสตร์ กลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้ากลุ่มงาน นางดารุณียายี และกลุ่มบริหารวิชาการ หัวหน้ากลุ่มงาน นางสาวดวงเนตรดำริ โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบหก คน นักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สี่ คน การเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนมีการดำเนินการตามมาตรการ Sandbox Safety Zone in School สำหรับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีการประเมินตนเอง เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน สอง นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ประเมินความเสี่ยงของตนเอง โดยการตอบแบบสอบถามออนไลน์ สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีนร้อยละหนึ่งร้อย นักเรียนได้รับวัคซีนร้อยละเก้าสิบเก้า โรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา มีการดำเนินการเตรียมความพร้อมการใช้อาคารสถานที่ในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และมีประสิทธิภาพในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากมติที่ประชุม โดยประกอบด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และฝ่ายบริหารโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา เห็นชอบให้โรงเรียนกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนี้ เมื่อนักเรียนเดินทางมาถึงโรงเรียน นักเรียนจะต้องเดินผ่านแถวประตูทางเข้าโรงเรียน โดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่ง เมตร นักเรียนจะต้องผ่านจุดคัดกรอง เพื่อวัดอุณหภูมิของร่างกาย หากปรากฏว่าอุณหภูมิร่างกายเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส จะแยกนักเรียนออกและแจ้งให้ผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้าน นักเรียนจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าโรงเรียนทุกครั้ง และเข้าตู้พ่นฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า กิจกรรมการเข้าแถวหน้าเสาธง นักเรียนจะเข้าแถวโดยเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร โดยมีครูที่ปรึกษาควบคุมดูแล โรงเรียนได้จัดเจลแอลกอฮอล์ให้นักเรียนล้างมือก่อนเข้าห้องเรียนทุกห้อง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน โรงเรียนจัดโต๊ะเก้าอี้ หรือมีที่นั่งให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่ง เมตร นักเรียนและครูทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา โรงเรียนมีการทำความสะอาดโต๊ะ เก้าอี้ ก่อนและหลังใช้งานทุกครั้งในห้องที่ใช้เครื่องปรับอากาศ ในช่วงรับประทานอาหารกลางวัน โรงเรียนจะแบ่งช่วงเวลาพักกลางวันเป็นสองช่วง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น พักกลางวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย พักกลางวันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที นักเรียนเข้าแถวซื้ออาหารโดยเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่ง เมตร นักเรียนต้องล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก่อนรับประทานอาหาร ที่โรงเรียนจะเตรียมไว้ตามจุดต่างๆ ในการรับประทานอาหาร ให้นักเรียนเว้นระยะห่างและนั่งในที่ที่โรงเรียนจัดไว้ในโรงอาหารเท่านั้น ตามสัญลักษณ์ที่โรงเรียนติดไว้ที่บริเวณที่นั่ง ที่สามารถนั่งรับประทานอาหารได้ และต้องการให้นักเรียนนั่งตัวละสี่คน เมื่อนักเรียนรับประทานอาหารเสร็จ ให้นักเรียนเก็บภาชนะให้เรียบร้อย และรีบเดินออกจากโรงอาหารทันที ในช่วงเลิกเรียน นักเรียนที่เรียนในคาบสุดท้าย ให้รีบกลับบ้านทันที ยกเว้นนักเรียนที่มีผู้ปกครองมารอรับ ให้รอผู้ปกครองภายในโรงเรียน และเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่ง เมตร นักเรียนงดกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องใกล้ชิดและสัมผัสกับบุคคลอื่น เช่น การเล่นกีฬา ยกเว้นนักเรียนที่มีครูดูแลในการทำกิจกรรม โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง การเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร สอง ครูและนักเรียนใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม มีจุดบริการล้างมือเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักเรียนและครูใช้บริการ สี่ จัดทำแผนการสอนออนไลน์ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น โรงเรียนหยุดทำการเรียนการสอน โดยมาตรการต่างๆที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียม และดำเนินการจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนทุ่งเทิงยิ่งวัฒนา มั่นใจ ปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า